สวัสดีครับ ทุกคนกำลังอยู่ช่องอาทิตย์บอลเต็งครับ และก็เช่นเคยครับก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาสาระประจำวันนี้เนี่ย ไปดูผลประกอบการของเมื่อวานสักนิดนึงครับ เมื่อวานไปเจ็ดเข้ามาหกตายแค่คู่เดียวเท่านั้น ก็คือบอร์นมัธแพ้เอเวอร์ตันคาบ้าน ศูนย์หนึ่ง นั่นเองครับ ส่วน หก คู่ที่เข้าเนี่ยก็มีสเปอร์บุกเสมอนิวคาสเซิล สองสอง ซิตี้ชนะฟูลแลม ห้าสี่ แบล็กเบิร์นเสมออิปสวิชทาวน์ หนึ่งหนึ่ง เลเวอร์ชนะดอร์ทมุนด์ หนึ่งศูนย์ ยูเว่ชนะอูดิเนเซ่ สองศูนย์ แล้วก็บาร์เซโลนาชนะแอตมาดริด สามหนึ่ง ครับ ยังไงวันนี้เรามาลุ้นต่อครับ และวันนี้วันพุธที่ สาม ธันวาคมเนี่ยเราก็มีเกมที่น่าสนใจมาฝากทุกคน เจ็ด คู่เช่นเคยครับ เป็นฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียน สอง คู่ที่เหลือเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีก ห้า คู่ครับ เราไปเริ่มกันที่ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนกันก่อนก็แล้วกันครับ คู่แรกปราสาทสายฟ้า buriramunited จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของคองอันฮานอยสโมสรจากเวียดนาม คู่นี้เตะกันเวลา สิบเก้านาฬิกาครับ ในกลุ่มนี้มี หก ทีมด้วยกันครับ นอกจากบุรีรัมย์กับคองอันฮานอยแล้วเนี่ย ก็จะมีเซลังงอสโมสรจากมาเลเซีย บี จี ปทุมยูไนเต็ดอีกหนึ่งสโมสรของไทยเรา tampines โรเวอร์จากสิงคโปร์ และก็เซบูจากฟิลิปปินส์ครับ โดยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตอนนี้แข่งมา สอง นัดเสมอทั้ง สอง นัดเลยครับ นัดแรกบุรีรัมย์เปิดบ้านเสมอเซลังงอหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ส่วนเกมที่สองเนี่ยก็บุกไปเสมอ บี จี สองประตูต่อสอง ทำให้ปราสาทสายฟ้าแข่ง สอง นัดยิงได้ สาม ประตูเสีย สาม ประตูเก็บไป สอง คะแนน อยู่อันดับ ห้า ของกลุ่มครับ ขณะที่ของอันฮานอยเนี่ยแข่งมา สอง นัดเท่ากัน นัดแรกเนี่ยบุกไปแพ้ บี จี หนึ่งประตูต่อสอง เกมที่สองของอันฮานอยเปิดบ้านเฉือนชนะเซบูได้ หนึ่งศูนย์ ทำให้ของอันฮานอยแข่ง สอง นัดชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิงได้ สอง ประตูเสีย สอง ประตูเก็บไป สาม คะแนนอยู่ที่ สี่ ครับ ส่วนผลงานในไทยลีกตอนนี้บุรีรัมย์ยังคงนำเป็นจ่าฝูงครับ จากการแข่ง สิบสอง นัดชนะ สิบ เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เก็บไป สามสิบเอ็ด คะแนน ส่วนของอันฮานอยผลงานในลีกของเวียดนามตอนนี้เป็นรองจ่าฝูงครับ แข่ง เก้า นัดชนะ เจ็ด เสมอ สอง ไม่แพ้ใครเก็บไป ยี่สิบสาม คะแนนครับ สถิติการพบกันของคู่นี้ที่ผ่านมาเจอกันมา สาม นัดเนี่ยของอันฮานอยชนะบุรีรัมย์ หนึ่ง นัดเสมอกัน สอง นัด นัดล่าสุดเพิ่งจะเจอกันในนัดชิงของรายการนี้ฤดูกาลที่แล้วเมื่อเดือนพฤษภาต้นปีที่ผ่านมานี่เองครับ ซึ่งในเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเนี่ยเสมอกัน สาม ประตูต่อสาม ต้องตัดสินด้วยการดวลจุดโทษครับ ก่อนที่บุรีรัมย์จะคว้าแชมป์มาครองด้วยการเอาชนะจุดโทษของอันฮานอยด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อสอง ครับ ส่วนฟอร์ม สิบ นัดหลังชมรายการเนี่ยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดชนะ หก นัดเสมอ สอง นัดแพ้ไป สอง นัด นัดล่าสุดปราสาทสายฟ้าเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะราชบุรีในเกมลีกไป สอง ประตูต่อศูนย์ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยบุรีรัมย์ทำกำไรไป สี่ นัดขาดทุน หก นัดครับ ทางฝั่งผู้มาเยือนจากเวียดนามอย่างคองอันฮานอยสิบนัดหลังสุดรายการแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นก็คือเกมที่บุกไปแพ้แม็กอาเธอร์ เอฟ ซี สโมสรของออสเตรเลียในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีก ทู เป็น หนึ่งสอง นั่นเองครับ ที่เหลือ เก้า นัดคองอันฮานอยเสมอ สาม นัดชนะไป หก นัด นัดล่าสุดคองอันฮานอยเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะปักกิ่งกว่าอันในศึก เอ ซี แอล ทู ไป สองหนึ่ง ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยคองอันฮานอยทำกำไรไป ห้า นัดขาดทุน ห้า นัดเท่ากันครับ ไปดูเงื่อนไขทางธุรกิจกันบ้างครับเกมนี้ให้บุรีรัมย์ต่อ ศูนย์จุดห้า ครับขณะที่สกอร์สูงตั้งไว้ที่ สาม ลูกซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคแหละว่าเจอกันนัดชิงฤดูกาลที่แล้วเนี่ยจะเสมอกันในเวลา สอง ประตูต่อ สอง ก็จริงแต่ว่าฤดูกาลนี้บุรีรัมย์เล่นในบ้านค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับสิบนัดหลังสุดที่เล่นเกมเหย้าเนี่ยปราสาทสายฟ้าไม่แพ้ใครชนะไปถึง แปด นัด ห้า นัดหลังที่เล่นในบ้านพวกเขาชนะรวดเลยครับ ในขณะที่คองอันฮานอยเนี่ยเกมนอกบ้านไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่สี่นัดหลังที่ออกไปเยือนชนะแค่นัดเดียวเท่านั้นนัดล่าสุดก็เพิ่งจะบุกไปแพ้แม็กอาเธอร์ เอฟ ซี สโมสรของออสเตรเลียไป หนึ่งสอง ส่วนตัวก็เลยมองว่าด้วยคุณภาพของทีมแถมเกมนี้บุรีรัมย์ได้เล่นในบ้านเนี่ยเชื่อว่าน่าจะเป็นฝ่ายชนะคองอันฮานอยได้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วก็น่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วข้อมูลจากการสอบถาม เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้บุรีรัมย์ชนะคองอันฮานอย สามหนึ่ง ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่บุรีรัมย์เจ้าบ้านจะชนะเนี่ย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนคองอันฮานอยโอกาสชนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโอกาสเสมอกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ เอ ไอ ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์สูงครับดังนั้นขอฟันฉับไปกันครับว่าเชียร์ขุนพลสล็อกกราวยาวไปครับผม คู่ที่สอง Tampines Rovers สโมสรของสิงคโปร์จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทัพเดอะแรบบิท บี จี ปทุมยูไนเต็ดจากไทยเราคู่นี้เตะกันเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ Tampines Rovers รายการนี้แข่งมาสองนัดนัดแรกบุกไปเอาชนะเซบูได้ถึงฟิลิปปินส์มา สามหนึ่ง แต่ว่าเกมที่สองพลาดท่าบุกแพ้เซลังงอของมาเลเซียไป สองสี่ ทำให้ Tampines Rovers แข่งสองนัดชนะหนึ่งแพ้หนึ่งยิงได้ห้าประตูเสียห้าประตูเก็บไปสามคะแนนอยู่ที่สามครับ ขณะที่ บี จี ปทุมยูไนเต็ดแข่งมาสองนัดเท่ากันนัดแรกเปิดบ้านเอาชนะคองอันฮานอยจากเวียดนามไป สองหนึ่ง เกมที่สองเปิดบ้านเสมอบุรีรัมย์ไปสองประตูต่อสองทำให้ บี จี แข่งสองนัดไม่แพ้ใครชนะหนึ่งเสมอหนึ่งยิงได้สี่ประตูเสียสามประตูเก็บไปสี่คะแนนเป็นรองจ่าฝูงครับ ส่วนผลงานในลีกสิงคโปร์ตอนนี้ Tampines Rovers อยู่ที่สามครับแข่งสี่นัดชนะสองเสมอสองไม่แพ้ใครเก็บไปแปดคะแนน ขณะที่ บี จี ผลงานในไทยลีกตอนนี้อยู่ที่หกครับแข่งสิบสองนัดชนะห้าเสมอสี่แพ้สามเก็บไปสิบเก้าคะแนนครับ ที่ผ่านมาคู่นี้เจอกันมา สี่ นัดเนี่ยผลัดกันแพ้ชนะฝั่งละ หนึ่ง นัด นัดล่าสุดเพิ่งจะเจอกันในศึก เอ เอฟ ซี Champions League ทู เมื่อต้นเดือนกันยาที่ผ่านมานี่เองครับ แล้วก็เป็นทางฝั่ง Tampines Rovers ที่เปิดบ้านเอาชนะ BG ไป สองประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนฟอร์ม สิบ นัดหลังชมรายการเนี่ย Tampines Rovers แพ้แค่นัดเดียวเท่านั้น ก็คือเกมที่บุกแพ้เซลังงอในรายการนี้ สองประตูต่อสี่นั่นเองครับ ที่เหลือ เก้า นัดเนี่ย Tampines Rovers เสมอ สาม นัดชนะไป หก นัด นัดล่าสุด Tampines Rovers เพิ่งจะเปิดบ้านอัดคายา เอฟ ซี สโมสรของฟิลิปปินส์ในศึก เอ เอฟ ซี Champions League ทู ไป ห้า ประตูต่อสาม ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดหลังสุดเนี่ย Tampines Rovers ทำกำไรไป หก นัด ขาดทุน สี่ นัดครับ ทางฝั่ง บี จี ปทุมยูไนเต็ด สิบ นัดหลังทุนรายการเนี่ยชนะ ห้า นัดเสมอ สาม นัดแพ้ไป สอง นัด นัดล่าสุด บี จี เพิ่งจะบุกแพ้โปฮังสตีลเลอร์สโมสรของเกาหลีใต้ในศึก เอ ซี แอล ทู ไป ศูนย์สอง ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยดูแรบบิททำกำไรไป ห้า นัด ขาดทุน ห้า นัดเท่ากันครับ ส่วนเงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้ บี จี ต่อ ศูนย์จุดสองห้า ปปลาตากลมครับ ขณะที่สกอร์สูงตั้งไว้ที่ สาม ลูกและน่าจะไหลขึ้นไปที่ สามจุดสองห้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนุนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของ บี จี อยู่เหมือนกันนะครับ โอเคแล้วว่านัดล่าสุดเจอกันในศึก เอ เอฟ ซี Champions League ทู เมื่อต้นเดือนกันยาที่ผ่านมาเนี่ย Tampines Rovers จะเปิดบ้านชนะ บี จี ไป สองหนึ่ง ก็จริง แต่ว่ารูปเกมเกมนั้นเนี่ยถือว่า บี จี ไม่ได้เป็นรอง Tampines Rovers เหมือนสกอร์ที่ออกมาขนาดนั้นนะครับ คือ บี จี เกมนั้นเนี่ยครองบอลมากกว่า Tampines Rovers อยู่ที่ ห้าสิบห้าต่อ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างโอกาสยิงทั้งหมดไปถึง ยี่สิบแปด ครั้งตรงกรอบ แปด ครั้ง และเตะมุมไป หก ลูกครับ ส่วน Tampines Rovers เกมนั้นทั้งเกมเนี่ยสร้างโอกาสยิงได้แค่ หก ครั้งตรงกรอบแค่ สอง ครั้งเตะมุมแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับ ส่วนตัวก็เลยมองว่าเกมนี้ถึงแม้ว่า บี จี จะบุกเยือน Tampines Rovers เนี่ยแต่ด้วยคุณภาพของทีมแล้วเชื่อว่าพวกเขาน่าจะเอาชนะเจ้าบ้านได้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วก็น่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วข้อมูลจาก เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้ บี จี ปทุมยูไนเต็ดชนะ Tampines Rovers สองศูนย์ ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่ Tampines Rovers เจ้าบ้านจะชนะเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน บี จี โอกาสชนะ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และโอกาสเสมอกัน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ เอ ไอ ในเรื่องของผลการแข่งขันนะครับ แต่มองว่าเกมนี้สกอร์น่าจะพอให้ไปสูง ดังนั้นขอฟันฉับไปกันครับว่าไป บี จี ดีพอชนะครับผม คู่ที่ สาม ข้ามไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันบ้างครับ burnley จะเปิดสนามเทิร์ฟมัวรับการมาเยือนของทัพ The Eagles Crystal Palace คู่นี้เตะกันเวลาตีสองครึ่งครับ อันดับบนตารางคะแนนตอนนี้ burnley อยู่ที่ สิบเก้า หรือว่ารองบ๊วยนิดนึงครับ จากการแข่ง สิบสาม นัดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ไปถึง เก้า นัด เก็บได้แค่ สิบ แต้มเท่านั้น ส่วนคริสตัลพาเลสเนี่ยอยู่ที่ เก้า ครับ แข่ง สิบสาม นัดชนะ ห้า เสมอ ห้า แพ้ สาม เก็บไป ยี่สิบ คะแนนครับ คู่นี้เจอกัน เจ็ด ครั้งหลังสุดเนี่ย burnley ชนะคริสตัลพาเลส สาม นัดเสมอกัน สอง นัด แต่ว่า สอง นัดหลังสุดเจอกันในเกมลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ก่อนที่ burnley จะตกชั้นเนี่ยเป็นคริสตัลพาเลสที่เอาชนะ burnley ได้ทั้งไปและกลับเลยครับ นัดแรกคริสตัลพาเลสบุกชนะ burnley ไป สองศูนย์ ส่วนเกมที่สองเนี่ยคริสตัลพาเลสก็เปิดบ้านชนะ burnley ไป สามศูนย์ ครับ ผลงาน สิบ นัดหลังสุดรวมรายการเนี่ย burnley ชนะ สอง นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ไป เจ็ด นัด สี่ นัดหลัง burnley แพ้รวดเลยครับ นัดล่าสุดก็เพิ่งจะบุกไปถูกเบรนท์ฟอร์ดอัดในเกมลีกมา สามหนึ่ง ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจสิบนัดหลังสุดเนี่ย burnley ทำกำไรได้แค่ สาม นัดขาดทุนไป หก นัด สี่ นัดหลังเนี่ยขาดทุนทุกนัดเลยครับ ทางฝั่งคริสตัลพาเลส สิบ นัดหลังสุดรายการเนี่ยชนะ สี่ นัดเสมอ สอง นัดแพ้ไป สี่ นัด นัดล่าสุดเพิ่งจะถูกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอัดคาบ้านในเกมลีกไป สองหนึ่ง ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยคริสตัลพาเลสทำกำไรไป สี่ นัดขาดทุน ห้า นัดครับ ส่วนเงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้คริสตัลพาเลสเนี่ยต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ ขณะที่สกอร์สูงตั้งไว้ที่ สองจุดห้า และน่าจะลงมาที่ สองจุดสองห้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนุนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของคริสตัลพาเลสอยู่เหมือนกันนะครับโอเคแหละว่าคริสตัลพาเลสเนี่ยเพิ่งแพ้รวดมา สอง เกมติดก็มีบุกไปแพ้สตราบูสโมสรของฝรั่งเศสในศึกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกมา หนึ่งสอง และเกมล่าสุดเพิ่งจะแพ้แมนยูคาบ้านในสกอร์เดียวกันก็จริง แต่ดูเหมือนว่า burnley เจ้าบ้านจะอาการหนักกว่าเยอะครับ ตามที่เรียนข้างต้นครับว่า สี่ นัดหลัง burnley แพ้รวด ก็มีแพ้อาร์เซนอลคาบ้าน ศูนย์สอง บุกไปแพ้เวสต์แฮม สองสาม แพ้เชลซีคาบ้าน ศูนย์สอง และเกมล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะบุกไปถูกเบรนท์ฟอร์ดอัดมา สามหนึ่ง ครับซึ่งพอพิจารณาจากข้อมูลที่กล่าวมาข้างต้นด้วยสภาพความพร้อมและฟอร์มแบบนี้เนี่ยเชื่อว่าคริสตัลพาเลสน่าจะบุกไปเก็บ สาม แต้มที่บ้านของ burnley ได้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วก็น่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วคู่นี้ เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่ burnley เจ้าบ้านจะชนะเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนคริสตัลพาเลสโอกาสชนะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโอกาสเสมอกัน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเซียมินขอเห็นแย้งกับ เอ ไอ ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์ครับ เพราะมองว่าคริสตัลพาเลสน่าจะเก็บ สาม แต้มได้และสกอร์น่าจะไหลไปทางสูง ดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าไปคริสตัลพาเลสเด็ดกว่าครับผม คู่ต่อมาไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของสิงห์พยองแอสตันวิลล่าคู่นี้เตะกันเวลาตีสองครึ่งครับ ไบรตันตอนนี้อยู่ที่ ห้า ครับ แข่ง สิบสาม นัดชนะ หก เสมอ สี่ แพ้ สาม เก็บไป ยี่สิบสอง คะแนน ส่วนแอสตันวิลล่าเนี่ยอยู่ที่ สี่ ครับ แข่ง สิบสาม นัดชนะ เจ็ด เสมอ สาม แพ้ สาม เก็บไป ยี่สิบสี่ คะแนนครับ คู่นี้เจอกัน ห้า ครั้งหลังสุดเนี่ยไบรตันชนะแอสตันวิลล่า หนึ่ง นัดเสมอกัน หนึ่ง นัด โดยที่แอสตันวิลล่าเป็นฝ่ายชนะไบรตันไป สาม นัด ฤดูกาลที่แล้วเจอกันในลีก สอง นัด นัดแรกเนี่ยเสมอกันที่บ้านของวิลล่า สองสอง ส่วนเกมที่ สอง เป็นแอสตันวิลล่าที่บุกไปเอาชนะไบรตันได้ สามศูนย์ ครับ ผลงาน สิบ นัดหลังชมรายการเนี่ยไบรตันชนะ หก นัดเสมอ สอง นัดแพ้ไป สอง นัด นัดล่าสุดไบรตันเพิ่งจะบุกไปเอาชนะฟอเรสต์ในเกมลีกมา สองศูนย์ ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยไบรตันทำกำไรไป เจ็ด นัดขาดทุน สาม นัด สี่ นัดหลังเนี่ยไบรตันทำกำไรได้ทุกนัดเลยครับ ขณะที่แอสตันวิลล่า สิบ นัดหลังชมรายการเนี่ยแพ้ สอง นัดชนะไปถึง แปด นัด ห้า นัดหลังวิลล่าชนะรวดเลยครับ นัดล่าสุดแอสตันวิลล่าเพิ่งจะเปิดบ้านชนะวูฟแฮมตันในเกมลีกไป หนึ่งศูนย์ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดที่ว่าเนี่ยสิงห์พยองทำกำไรไป ห้า นัดขาดทุน สี่ นัดครับ เงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้ไบรตันเจ้าบ้านต่อ ศูนย์จุดสองห้า ปปลาตากลมครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ สองจุดเจ็ดห้า และน่าจะลงมาที่ สองจุดห้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของไบรตันอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะถึงแม้ว่าแอสตันวิลล่าเนี่ยเพิ่งชนะรวดมา ห้า เกมติดก็จริง แต่ถ้านับเฉพาะผลงานในลีกเนี่ยฤดูกาลนี้แอสตันวิลล่าเล่นนอกบ้านไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ คือแอสตันวิลล่าเนี่ยออกไปเยือนในลีกมา หก นัดชนะแค่ สอง นัดเท่านั้น คิดไปเป็นเปอร์เซ็นต์ชนะนอกบ้านแค่ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เองครับ ขณะที่ไบรตันฤดูกาลนี้เล่นในบ้านถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันครับ โดยในลีกเนี่ยไบรตันเล่นเกมเหย้ามา หก นัดไม่แพ้ใครชนะไปถึง สี่ นัด คิดไปเป็นเปอร์เซ็นต์ชนะในบ้านอยู่ที่ หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนตัวก็เลยมองว่าเกมนี้ไบรตันได้เล่นในบ้าน พวกเขาน่าจะเอาชนะแอสตันวิลล่าได้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วก็น่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วคู่นี้ เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้ไบรตันชนะแอสตันวิลล่า สองหนึ่ง ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่ไบรตันจะชนะเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนวิลล่าโอกาสชนะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโอกาสเสมอกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ เอ ไอ ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์สูงครับ ดังนั้นขอฟันฉับไปกันครับว่าอยู่ไบรตันยิงกันกระจายครับผม คู่ที่ ห้า ไปกันที่ศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์กันบ้างครับ ปืนใหญ่อาร์เซนอลจะเปิดสนามเอมิเรตสเตเดียมรับการมาเยือนของทัพผึ้งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ด คู่นี้เตะกันเวลาตีสองครึ่งครับ อันดับบนตารางคะแนนตอนนี้อาร์เซนอลยังคงนำเป็นจ่าฝูงครับ แข่ง สิบสาม นัดชนะ เก้า เสมอ สาม แพ้แค่นัดเดียวเก็บไป สามสิบ คะแนน ส่วนเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยอยู่ที่ สิบ ครับ แข่ง สิบสาม นัดชนะ หก เสมอ หนึ่ง แพ้ หก นัดเก็บไป สิบเก้า คะแนนครับ คู่นี้เจอกัน แปด ครั้งหลังสุดเบรนท์ฟอร์ดไม่ชนะอาร์เซนอลเลยครับ เป็นอาร์เซนอลที่เป็นฝ่ายชนะไป หก นัดและเสมอกัน สอง นัด ฤดูกาลที่แล้วเจอกันในลีก สอง นัดเนี่ย นัดแรกอาร์เซนอลบุกชนะเบรนท์ฟอร์ดไป สามหนึ่ง ส่วนเกมที่สองเสมอกันที่บ้านของอาร์เซนอลไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดรายการเนี่ยอาร์เซนอลไม่แพ้ใครเลยครับ ชนะ แปด นัดเสมอ สอง นัด นัดล่าสุดปืนใหญ่เพิ่งจะบุกไปเสมอเชลซีในเกมลีกมา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดที่ว่าเนี่ยอาร์เซนอลทำกำไรไป เจ็ด นัด ขาดทุนแค่ สอง นัดครับ ขณะที่ผู้มาเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ด สิบ นัดหลังจบรายการเนี่ยชนะ หก นัดแพ้ไป สี่ นัด นัดล่าสุดเพิ่งพิฆาตเพิ่งจะเปิดบ้านอัด burnley ในเกมลีกไป สามหนึ่ง ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดที่ว่าเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดทำกำไรไป หก นัด ขาดทุน สี่ นัดครับ ส่วนเงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้อาร์เซนอลตอน หนึ่งจุดห้า และน่าจะลงมาที่ หนึ่งจุดสองห้า ครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ สองจุดเจ็ดห้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาค่อนข้างสูงขออยู่ฝั่งเบรนท์ฟอร์ดก็แล้วกันครับ โอเคแล้วว่าด้วยคุณภาพของทีมแถมเกมนี้อาร์เซนอลได้เล่นในบ้านเนี่ยโอกาสที่เขาจะเป็นฝ่ายชนะมีมากกว่าก็จริงครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าดูจากผลงานที่ผ่านมาของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้เลวร้ายอะไรขนาดนั้นนะครับโดย เจ็ด นัดหลังสุดรวมทุกรายการเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดเพิ่งจะแพ้แค่ สอง นัดเท่านั้น และมีแค่นัดเดียวที่แพ้คู่แข่งด้วยสกอร์ห่างเกิน หนึ่ง ลูกครับ ส่วนตัวก็เลยมองว่าเกมนี้ถึงแม้ว่าเบรนท์ฟอร์ดจะแพ้อาร์เซนอลเนี่ยแต่ก็ไม่น่าจะแพ้ขาดขนาดที่เกิน หนึ่ง ลูกครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วน่ามุดต่ำอยู่เหมือนกัน แล้วคู่นี้ เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้อาร์เซนอลชนะเบรนท์ฟอร์ด สองศูนย์ ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่อาร์เซนอลจะชนะเนี่ย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเบรนท์ฟอร์ดโอกาสชนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโอกาสเสมอกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งแอดมินเห็นแย้งกับ เอ ไอ ในเรื่องของผลการแข่งขันแต่พ้องต้องกันเรื่องของสกอร์ต่ำครับ ดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าไปเบรนท์ฟอร์ดไม่น่าแพ้ขาดครับผม คู่ที่ หก หงแดงลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์รับการมาเยือนของทัพแมวดำซันเดอร์แลนด์คู่นี้เตะกันเวลาตีสามสิบห้านาทีครับ ลิเวอร์พูลตอนนี้อยู่ที่ แปด ครับ แข่ง สิบสาม นัดชนะ เจ็ด นัดแพ้ หก นัดเก็บไป ยี่สิบเอ็ด คะแนน ส่วนซันเดอร์แลนด์เนี่ยอยู่ที่ หก ครับ แข่ง สิบสาม นัดชนะ หก เสมอ สี่ แพ้ สาม เก็บไป ยี่สิบสอง คะแนนครับ สถิติการพบกันของคู่นี้ สิบ ครั้งหลังสุดเนี่ยปรากฏว่าซันเดอร์แลนด์ไม่ชนะลิเวอร์พูลเลยครับ เป็นลิเวอร์พูลที่เอาชนะซันเดอร์แลนด์ไป หก นัดและเสมอกัน สี่ นัด แต่ว่าครั้งล่าสุดที่คู่นี้เจอกันเนี่ยต้องย้อนกลับไปในเกมลีกฤดูกาล สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด ก่อนที่ซันเดอร์แลนด์จะตกชั้นโน่นเลยครับ นัดแรกเนี่ยลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะซันเดอร์แลนด์ไป สองศูนย์ ส่วนเกมที่สองเนี่ยเสมอกันที่บ้านของซันเดอร์แลนด์ไป สอง ประตูต่อสองครับ ส่วนผลงาน สิบ นัดหลังสุดรายการเนี่ยลิเวอร์พูลชนะ สี่ นัดแพ้ไป หก นัด นัดล่าสุดเพิ่งจะบุกไปเอาชนะเวสต์แฮมในเกมลีกมา สองศูนย์ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยหงแดงทำกำไรไป สี่ นัดขาดทุน หก นัดครับ ทางฝั่งซันเดอร์แลนด์ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยเป็นเกมลีกทั้ง สิบ นัด ซึ่งพวกเขาชนะ สี่ นัดเสมอ สี่ นัดแพ้ไป สอง นัด นัดล่าสุดแมวดำเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะบอร์นมัธในเกมลีกไป สามสอง ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยซันเดอร์แลนด์ทำกำไรไป เจ็ด นัดขาดทุน สอง นัดครับ เงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้ลิเวอร์พูลต่อ หนึ่งจุดสองห้า และน่าจะไหลขึ้นไปที่ หนึ่งจุดห้า ครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ สาม ลูก ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนุนนะคะที่ค่อนข้างสูงขออยู่ฝั่งซันเดอร์แลนด์ดีกว่าครับ เพราะถ้าเทียบเคียงจากผลงานฤดูกาลนี้ถือว่าฟอร์มของลิเวอร์พูลเนี่ยยังคงแกว่งไปแกว่งมาเอาแน่นอนไม่ค่อยจะได้ครับ โดยเฉพาะในลีกเนี่ยหงแดงแข่งมา สิบสาม นัดชนะไป เจ็ด นัดแพ้ไปถึง หก นัด คิดเปอร์เซ็นต์ชนะในลีกอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ขณะที่ซันเดอร์แลนด์เกมลีกแข่งมา สิบสาม นัดชนะไป หก นัดแพ้แค่ สาม นัด คิดเปอร์เซ็นต์ชนะในลีกอยู่ที่ สี่สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเคแหละว่าด้วยคุณภาพของทีมแล้วเนี่ยโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะชนะมีมากกว่าซันเดอร์แลนด์ก็จริงครับ แต่ส่วนตัวก็ยังเชื่อว่าซันเดอร์แลนด์ไม่น่าจะแพ้ลิเวอร์พูลขาดขนาดที่เกิน หนึ่ง ลูกครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากผลงานที่ผ่านมาน่ามุดต่ำอยู่เหมือนกัน แล้วข้อมูลจาก เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้ลิเวอร์พูลชนะซันเดอร์แลนด์ สี่ศูนย์ ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะชนะใน เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนซันเดอร์แลนด์โอกาสชนะแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ และโอกาสเสมอกัน สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ซีแอดมินขอเห็นแย้งกับ เอ ไอ ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์ครับ เพราะมองว่าเกมนี้ซันเดอร์แลนด์ไม่น่าจะแพ้ขาดและสกอร์น่าจะยังคงอยู่ที่ต่ำ ดังนั้นขอฟันฉับกันครับว่าไปซันเดอร์แลนด์ไม่น่าจะแพ้ขาดครับผม และเราจะปิดท้ายกันที่เกมระหว่างยูงทองลีดส์ยูไนเต็ดจะเปิดสนามเอแลนด์โรดรับการมาเยือนของเชลซี คู่นี้ก็เตะกันเวลาตีสามสิบห้านาทีครับ ลีดส์ยูไนเต็ดตอนนี้อยู่ที่ สิบแปด ครับ แข่ง สิบสาม นัดชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ แปด เก็บไป สิบเอ็ด คะแนน ส่วนเชลซีเนี่ยอยู่ที่ สาม ครับ แข่ง สิบสาม นัดชนะ เจ็ด เสมอ สาม แพ้ สาม เก็บไป ยี่สิบสี่ คะแนนครับ คู่นี้เจอกัน ห้า ครั้งหลังสุดเนี่ยลีดส์ชนะเชลซีแค่นัดเดียวเท่านั้นที่เหลือเป็นเชลซีชนะทั้ง สี่ นัดครับ นัดล่าสุดเจอกันในศึก เอฟ เอ ครับเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ปีที่แล้วเนี่ยเชลซีก็เปิดบ้านชนะลีดส์ไป สาม ประตูต่อสองครับ ส่วนผลงาน สิบ นัดหลังสุดของลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยเป็นเกมลีกทั้ง สิบ นัดซึ่งพวกเขาชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ไปถึง เจ็ด นัด สี่ นัดหลังแพ้รวดเลยครับ นัดล่าสุดก็บุกไปถูกแมนเชสเตอร์ซิตี้อัดมา สาม ประตูต่อสอง ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยยุงทองทำกำไรไป สาม นัดขาดทุน หก นัดครับ ขณะที่ผู้มาเยือนอย่างเชลซีสิบนัดหลังสุดรวมทุกรายการเนี่ยแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นก็คือเกมที่แพ้ซันเดอร์แลนด์ในเกมลีกคาบ้านเป็น หนึ่งสอง นั่นเองครับ ที่เหลือเก้านัดสิงห์บลูเสมอสองนัดชนะไปถึงเจ็ดนัดนัดล่าสุดเชลซีเพิ่งจะเปิดบ้านเสมออาร์เซนอลในเกมลีกหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจสิบนัดหลังสุดเนี่ยเชลซีทำกำไรไปแปดนัดขาดทุนแค่สองนัดครับ เงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้เชลซีต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ สองจุดห้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของเชลซีอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพทีมศักยภาพของตัวผู้เล่นรวมถึงผลงานที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเชลซีค่อนข้างจะเหนือกว่าลีดส์ยูไนเต็ดครับตามที่เรียนข้างต้นครับว่าลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยเพิ่งแพ้รวดมาสี่เกมติด ในขณะที่เชลซีเนี่ยพวกเขาไม่แพ้มาเจ็ดเกมติดต่อกันเข้าไปแล้วและเป็นการชนะไปถึงห้านัดด้วยกันครับส่วนตัวก็เลยมองว่าเกมนี้เชลซีน่าจะบุกไปเก็บสามแต้มที่บ้านของลีดส์ได้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากผลงานที่ผ่านมาน่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วคู่นี้ เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ เชลซีชนะลีดส์ สองหนึ่ง ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่ลีดส์เจ้าบ้านจะชนะเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเชลซีโอกาสชนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และโอกาสเสมอกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ เอ ไอ ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์สูงครับดังนั้นขอฟันฉับกันครับว่าไปสิงห์บลูบูกระจายครับผม และก่อนจะปิดคลิปนี้มาสรุปอีกสักทีว่าเมื่อกี้ให้ทีมไหนอะไรยังไงกันไปบ้างนะครับคู่แรกก็อยู่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่สกอร์สูงครับคู่ที่สองให้ไป บี จี ปทุมยูไนเต็ดที่สกอร์สูงคู่ที่สามให้ไปคริสตัลพาเลสที่สกอร์สูงคู่ที่สี่เนี่ยให้อยู่ไบรตันที่สกอร์สูงครับคู่ที่ห้าไปเบรนท์ฟอร์ดที่สกอร์ต่ำคู่ที่หกให้ไปซันเดอร์แลนด์ที่สกอร์ต่ำและคู่สุดท้ายไปเชลซีที่สกอร์สูงครับผม และขอฝากขอย้ำอีกสักครั้งนะครับว่าทัศนะที่ให้ไปเนี่ยเป็นเพียงการเอาข้อมูลสถิติต่างๆมาพิจารณาเพื่อหาความน่าจะเป็นหรือทิศทางของเกมเท่านั้นซึ่งไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าจะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆพี่ๆรับชมรับฟังแล้วรู้สึกว่าคู่ไหนตรงใจก็จัดขัดใจก็สวนตามอัธยาศัยได้เลยครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ